สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ในงาน thaifex anuga สองพันยี่สิบ ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับคุณอยู่กับบูธของ Innovative House ครับ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการค่ะ เอส เอ็ม อี นะคะหรือว่าจะเป็นนะคะธุรกิจขนาดกลางหรือขนาดย่อมค่ะแหมมาในงานนี้โอ้โหเห็นเลยว่าหลายๆท่านต้องการมาพัฒนาธุรกิจที่ท่านมีอยู่แล้วมาต่อยอดในงานนี้โอ้โหหลายๆบูธนะคะที่ได้รับผลตอบรับที่ดีมากทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่ง Innovative House ของเรานะฮะก็เป็นหน่วยงานครับที่จะรองรับในเรื่องของการช่วยเรื่องของการวิจัย
ค่ะ
ในการนำเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็นวัตกรรมที่เกี่ยวเรื่องของการอาหารเนี่ยนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณได้รับการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะฮะก่อนที่จะออกสู่ท้องตลาดนั่นเองครับ เราไปพูดคุยนะครับกับผลตอบรับจากผู้ประกอบการที่มาร่วมจัดแสดงงานของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะและสำหรับในตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สยามรอยัลนะคะซึ่งมีผู้ประกอบการได้มาร่วมนะคะอยู่ในงานกับเราครั้งนี้วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างผลตอบรับเนี่ยมันจะหมดวันสุดท้ายแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะที่เรามาออกบูธค่ะ
ครับ อันนี้ก็สารภาพตรงๆ วันแรกเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยก็ถอดใจเพราะว่าเนื่องจากว่าต่างชาติมาไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าเราก็ได้กลุ่มลูกค้าใหม่เยอะที่เราไม่เคยโฟกัสมาก่อนครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นลูกค้าในประเทศแล้วก็ trader ในไทยเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งดีมากๆครับ
ซึ่งเหมือนแบบเราอาจจะคิดว่าเป็นจุดด้อยแต่กลับกลายเป็นจุดแข็งเพิ่มเติมขึ้นมา
อาใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
กลายเป็นพอต่างชาติไม่มาเราก็ได้โฟกัสในประเทศได้มากขึ้นครับแล้วก็
ค่ะ
trader ที่ไปทำตลาดต่างประเทศก็ก็ได้ได้โฟกัสได้ดียิ่งขึ้น
อืม
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
เอ่อครับวันนี้ก็จริงๆมางานนี้เราก็ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ
ครับ
คือข้อแรกเราก็คือเราเอาตัวมะม่วงเอ่อมะพร้าวพร้อมปั่นที่เป็นสินค้าใหม่ที่กำลังจะออกตลาดใน สอง เดือนข้างหน้าเนี่ยมามา test ตลาดในเรื่องรสชาติเรื่องคอนเซปต์กับลูกค้านะครับ
ครับ
ก็ได้ผลตอบรับที่โอเคแล้วเราก็ได้เอา feedback จะกลับไปปรับปรุง แล้วก็จะออกพร้อมที่จะออกตลาดต่อไปนะครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งเราก็มาเพื่อหาคู่ค้านะครับ ก็คือก็ก็ได้คู่ค้าที่ทั้งในประเทศที่เป็น chain ร้านอาหาร แล้วก็คนที่เอาไปทำตลาดต่างประเทศที่ดูไบกับประเทศจีนนะครับก็ถือว่าโอเคครับยอดเยี่ยมมากครับครับ
ครับ
เราอยู่กันที่อีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่มาอยู่ในงานของเราค่ะกับแบรนด์ของ เซนลิเมต แหมบอกเลยนะคะว่าก่อนที่จะได้พูดกับนะคะทั้งสองท่านนี้เขาบอกไม่มีเสียงจะพูดแล้วค่ะเพราะว่าพูดมาตลอดแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อผลตอบรับในงานนี้นะครับก็เหนือกว่าคาดเลยครับ มีคนให้ความสนใจในเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับชนิดเม็ดฟู่ที่ชื่อเซนลิเมส
ค่ะ
สนใจกันมากเลยครับ เนื่องด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็น Natural ด้วยครับ
อืม
แล้วก็ผ่านงานวิจัยมากว่า ห้า ปีครับ
ก็เรียกว่าการวิจัยที่มันได้ในสิ่งที่ดีที่สุดกว่าห้าปีกลุ่มลูกค้าที่มาในงานทั้งหมดนี่พอบอกได้ไหมคะว่ากลุ่มไหนที่แบบมาตัดสินใจมาตกลงปลงใจกับเรามากที่สุดคะ
ก็มี trader ครับ ประมาณครึ่งโลกเลยครับ ตอนนี้หลายจากหลายประเทศ สนใจผลิตภัณฑ์ของเราที่จะเทรดไปประเทศเขาครับ
และเราก็อยู่กับบุคคลสำคัญครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงกันก่อนนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านนี้นะคะแหมงานดีๆแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณพิมพิดาวิชยพิมจุลาผู้ประสานงานชุดโครงการ Innovative House ค่ะ
ว้าวค่ะสวัสดีน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ
ครับผม อา เดี๋ยวเรียกสั้น ๆ พี่โจ๊กแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะสอบถามพี่โจ๊กครับว่างานครั้งนี้เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับผลตอบรับ
อือฮึ
อ่า ผลตอบรับครับ
ตอนเริ่มแรกเลยเราค่อนข้างกังวลเหมือนกัน เนื่องจากว่ามันมีสภาวะของการระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
เราก็กลัวว่า เฮ้ย คนในประเทศหรือว่า trade ที่อยู่ในเนี้ยจะไม่มาเดินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจากผลวัน ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย พบว่าคนไทยค่อนข้างมาเดินเยอะมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีตัวแทน trade ในเมืองไทยนะคะค่อนข้างที่จะให้ความสำ
อืม
ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์นวัตกรรมของเรามากเลยทีเดียว
ค่ะ
อีกทั้ง สอง วันที่ผ่านมาเป็นวันของผู้บริโภคทั่วไป
ครับ ครับ
ก็มีประชาชนเข้ามาชิมสินค้า ช้อปปิ้งสินค้ามากเลยนะคะ อย่างบางบริษัทเราเข้าไปถามเขาว่าเป็นยังไง feedback เป็นยังไงบ้าง ทุกคนบอกว่า หุยได้ trade เต็มกระเป๋าเลยนะคะซึ่งผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเกินคาดที่เราตั้งไว้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะทีนี้ต้องถามพี่โจ๊กว่าแล้วผู้ประกอบการรายใหม่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
คะที่เห็นเราว่าอุ๊ยวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เรามา
อืม
support เขาเรามาอยากจะให้เขามีผลผลิตที่ดีขึ้นยอดขายที่ไกลขึ้นมีคนเข้ามาแบบจีบๆอยากจะเข้ามาอยู่ในโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
โอ๊ย เยอะมากค่ะ ก็ ห้า วันที่ผ่านมาน่าจะเกือบ แปดสิบ รายนะคะน้องๆแทบไม่ว่างเลย
ว้าว
แล้วก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะ เขาเห็นถึงความสำคัญของการทำงานวิจัย แล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์จริงที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ ว่า เฮ้ย จากการทำงานวิจัยแล้วเนี่ย ทำเสร็จแล้วมันขายได้จริงในเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะแล้วก็เราเองเรามีตัวอย่างผู้ประกอบการมากมายเลยที่มาร่วมออกบูธกับเราถึง
ครับ
ยี่สิบ กว่าราย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนบอกว่าฉันอยากเป็นแบบนี้
ครับ
ฉันก็อยากทำ product แบบนี้ จะทำยังไงนะคะ
อืม
เขาก็มาให้โจทย์เรามากมาย จริงๆแล้วให้ทุนถึงปี หกห้า ก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า <laughs> ขนาดนั้นเลย
โอ้
<chuckles>
ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ เผื่อท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วสนใจตัวโครงการ Innovative House เนี่ยครับ ต้องทำยังไงบ้างครับพี่โจ๊กครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วสามารถที่จะโทรติดต่อทีมงานได้เลยนะคะ หรือว่าส่งอีเมลหาเราก่อนก็ได้ว่าท่านเดิมทีเนี่ยทำธุรกิจอะไร
ครับ
ต้องการให้เราช่วยอะไร ต้องการให้เราพัฒนาอะไรนะคะ สามารถที่จะติดต่อตามเบอร์โทรตามที่อยู่ได้ใน Facebook ของ Innovative House หรือว่าเว็บไซต์ของ Innovative House ก็ได้เช่นกัน
ค่ะและสำหรับในการช่วยเหลืออยากให้พี่โจ๊กรู้สึกว่ามองแล้วแบบโอ้โฮเรามีความภาคภูมิใจเราทำให้มันเกิดผลงานแบบนี้ได้
ค่ะ อือหือ
อยากจะส่งพลังยังไงให้ผู้ประกอบการที่เขาแบบกำลังคิดอยู่แต่ยังไม่กล้าและยังไม่ลงมือทำสักทีค่ะ
อา นะคะ จริงๆแล้ว Innovative House เองเป็นผู้ที่เรานำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาสร้างสินค้าให้กับท่านได้มากมาย เพียงท่านมีฝัน
ครับ
ท่านมีตลาดที่ชัดเจนนะคะ โอกาสมันจะไม่ไปไหน แค่เดินเข้ามาหาเราไม่ต้องกลัวที่จะเข้ามาหาเรา
ครับ
เพราะหลายคนมองว่า เฮ้ย มันเป็นวิชาการเกินไป ไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ อยากให้เข้ามาคุยกันก่อน เพราะว่าเราเองเราเข้าใจผู้ประกอบการเนื่องจากว่าประสบการณ์ทำงานของเราและน้องๆเนี่ยเกือบ สิบห้า ปี ดังนั้นเราจะไม่พูดภาษาวิชาการนะคะ เราจะคุยกับท่านตรงๆว่าท่านอยากได้อะไร แล้วเราจะถอดจากสิ่งที่ท่านคิดมาเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ มาเป็นงานวิจัยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะโอ้โหหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยครับที่มาร่วมจัดแสดงงานกับเราแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โต๊ะเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ